นะครับก็วันนี้นะครับก็อีกเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม ภารกิจทำโรงตัดผมนะครับ ก็ จะมุงหลังคานะครับพี่น้องเสร็จแล้วก็ไอ้ลูกกระท้อนมันเยอะนะครับมันเริ่มเป็นดอกแล้วเดี๋ยวมันหล่นใส่ไอ้หลังคาแตกหมดทุกปีเลยนะครับผมก็จำเป็นต้องขึ้นไปตัดขึ้นไปรานลงมานะครับผม นี่คนขึ้น มดแดงเยอะนะครับพี่น้องมดแดงเยอะ มดแดงเยอะมากเลยก็มาช่วยกันนะครับผมก็คนละไม้คนละมือ นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม คนละไม้คนละมือนะครับ โอ้บางยา
คนละไม้คนละมือ
cover อ่ะมาดูนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาลงอีกกิ่งหนึ่งนะครับผมกิ่งนี้ อาจารย์เพชรหมอผีก็ แกก็จะขึ้นนะครับดูแกทาอะไรพี่น้องอาจารย์เพชรทาอะไร เป็น
ทาขี้เถ้าครับ
ขี้เถ้านะครับพี่น้องขี้เถ้าโอ้ใช้สูตรโบราณนะครับไอ้มดแดงมันเยอะนะครับพี่น้องมดแดงเยอะ นี่พี่น้องดูมดแดงตัวมดแดงมันเยอะ นะครับมดแดงเยอะเสร็จแล้ว ทีนี้
จับให้แน่นนะพี่นะ
เอาแก้วขี้เถ้าทานะครับแกบอกว่าถ้าเอาขี้เถ้าทานี่มดแดงไม่กัดนะครับผมนี่ผูกเชือกทำไม อาจารย์
หาอุปกรณ์ขึ้น
อ๋อ เอาอุปกรณ์ขึ้นอุ้ยมดเยอะพี่น้อง
ไม่ไอ้นั่นไปเลยขึ้นเป็นตัวก่อนเดี๋ยวค่อยดึงขึ้นไหม
ใจเย็นก่อนนะพี่
มดแดงเยอะนะครับก็เดี๋ยวดูอาจารย์เพชรหมอผีขึ้นนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็รวบรวมกำลังพลมาทำโรงตัดผมนะครับผม นี่
นั่นแหละ
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจดก่อนลงมาไหม
ไม่ได้
อาจารย์
ลงไหมได้ไหมเดี๋ยวหมดแรงรีบขึ้นก็ได้ไป
ไปเลย
กองเชียร์นะครับพี่น้องกองเชียร์ นี่กองเชียร์เยอะอยู่
มินิฮัทหน่อยอย่าเดี๋ยว
ขึ้นมาอีก
ไปแล้วขึ้นแล้วอาจารย์เพชรขึ้นแล้ว
เลย ขึ้นนั่นหน่อย
ขึ้นอีก
นี
หลังเชือกหลังมาแล้วนี่ยอดนะครับอาจารย์เพชรเรา
่
เฮ้ยทำไมทันนั่นน่ะ
จับดีๆพี่ลื่นนะ
จับดีๆมันต้องเอาตีนไปเกี่ยวนู่น
จับแน่นๆเด้อ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบจับแน่นๆจับไปดี
นู่น
มาด้วยใจ
ไม่เลย
ถ้าตีนเกี่ยวหลังได้ได้
ลง
ลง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 
อาจารย์
ลง
อาจารย์ นิดเดียวแล้ว
พี่ใจเย็นใจเย็นเอาไอ้นั่นหน่อย
เอาเท่าที่ทำได้เอาขึ้นเท่าที่ขึ้นได้
นิดเดียวแล้วแต่ว่า
เอาขาขวาเกี่ยวขึ้นนู้นเลยพี่ขาขวา
อดใจนิดเดียวพี่
ถ้าขึ้นได้ไปเอามือเกี่ยวข้างบนน่ะ
เออ
ที่ใบมันข้างบนน่ะ
เมื่อยแล้ว
ตรงกลางมันน่ะ เอามือกับกาบหนูมันจะไม่นั้น
เฮ้ยจ่าถ่ายคลิปอยู่นะจ่าถ่ายคลิปอยู่นะ
ลงลงลงพ่อ
เดี๋
ขาขวาเกี่ยว
ลงดีกว่าพ่อลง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 
เลยอาจารย์
ยว RFC นะ
ลุกให้กำลังใจพ่อบ้างดิลุก
ไม่นิดเดียวพี่
โอ้ยถ้าไม่ไหวอย่าฝืน
โจขึ้นไปช่วย
ลุกลุกลงลงลงพ่อขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ไม่ได้ลงมา
ลงมาก่อนลงมาตั้งหลักขึ้นใหม่
เอา
เอาลงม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 า
โอเค โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้นหมากมันลื่น
ลงมาลงมาลงมา
ขึ้นนะขึ้นไหน มันตั้งหลักก่อนก็ขึ้นใหม่เดี๋ยว
เอาขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยมันเป็นยังไงบ้างต้นไม้
มันลื่นครับ
มันลื่น โอ้สงสารจังดูมดแดงเต็มหัวเลยพี่น้อง นี่อุตส่าห์เอาขี้เถ้าไปทานะครับอุตส่าห์เอาขี้เถ้าทาพี่น้องดูอ่ะ โอ้กันมดแดง ขึ้นไปได้ท่อนหนึ่งลง <laughs> มันลื่นมันลื่นโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่าที่ทำได้นะครับผมทำที่ทำได้นะอย่าไปฝืนการขึ้นต้นไม้มันอันตรายนะครับถ้าเราไปฝืนไม่ได้ นะก็เอาตามนี้นะไม่ต้องฝืนนะอาจารย์นะ ไม่ต้องฝืนถ้าขึ้นไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ต้องตามเพื่อนยอนนะก็ เราเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน นี่กองเชียร์กับกองยอนเยอะนะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกนะ
มาพักก่อนอาจารย์
พักก่อนพักก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราทำดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้ว เราขึ้นได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าใจนี่คือเต็มร้อยไปแล้ว
ว่าไง
ใจเต็มร้อยไปแล้วไม่เป็นไร นี่คนขึ้นร้านเมื่อกี้นะครับผม
ไปพ่อตามลูกไปพ่อ
โอ้ย
ไปพ่อ
ไม่ยอมแล้ว
เดี๋ยวขึ้นสองรอบแล้วอ่ะ
กูจะเกลือ
ไม่ได้หัก
แต่ว่านิดเดียวแล้วแต่ว่า
เปลี่ยนคนใหม่นะครับผมเปลี่ยนคนใหม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้อาจารย์เพชรขึ้นไปต้นหนึ่งนะครับผมนี่ ดูคนใหม่ขึ้น แล้วนะครับผมขึ้นแล้ว นะครับผมไม่มีอะไรที่ทหารพรานทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับ รับคำสั่งทวนคำสั่งทำทันทีทำให้ดีที่สุดนะครับผม ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดแม้ชีวิตนะครับ
เชือกดมเชือกดมที่ขาเชือกที่ ขา
Dia yang tak ada atik.
ไปพ่อไป Anak kayu kat orang atok kan tu orang batuk. ใช้เชือกไปดม โดนนู่นเหรอ
กิ่งใหญ่เนี่ย
จริงไหม
อาจารย์ อะไรนะสละชีพเพื่อชาติสละใจเพื่อเธอ
อืมใช่
ใช่ไหม นี่ดูวิชานะครับไม่ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้มันมีอาการยังไงขึ้นไปอยู่แล้ว
มันลื่นครับ
อะ
มันโอบไม่ได้มันลื่น
เบาๆดมเดี๋ยวโดนเพื่อนกันละ
มันโอบไม่ได้มันลื่นก็เลยขึ้นไปติดอยู่
ครับ ครับ
ขึ้นไปคาอยู่โอเคไม่เป็นไรให้เต็มร้อยเลยให้เต็มร้อยเลยจิตใจนี่
เล่นใจเบืองมา
จิตใจเต็มร้อยเลย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เบาๆเบาๆมาด้วย
เล่นใจเบืองมา
โอ้มดแดงเยอะ
เบืองเต็ม มัดเชือกก่อนไหมพี่ ปั่นเพื่อไปเบืองนะ
ลงแล้ว
ไม่ถูกผ่าน
ลงเลยได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว
ถ้าเอาอีกกิ่งก็ตัดต้นดีกว่า
เอ้ยไอ้กิ่งนู้นทำไงไอ้กิ่งนู้น
เอาไม้ให้ดมสอยนู่นวะ เริ่มอยู่นั่นแหละ ไอ้หวานใหญ่แล้วนะพี่ผมตานี่ เอาไปก้นมาจิตนะ
นะครับผมก็วันนี้นะครับภารกิจก็ช่วยกันทำโรงตัดผมนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเอา ไอ้กิ่งกระท้อนออกก่อนนะครับผมกิ่งกระท้อนเพราะว่าช่วงฤดูที่ว่า มันเป็นลูกนะครับมันจะหล่นใส่หลังคานะครับเนี่ยไอ้รอบก่อนนี่คือหล่นใส่หลังคามันจะพังหมดเลยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับเมื่อเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ต้องเอาไอ้ใบกระท้อนลงนะครับผมเอาใบกระท้อนเอากิ่งกระท้อนลงนะครับเพื่อไม่ให้ มันหล่นใส่หลังคาแตกนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โอ้ย โอ้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มดแดงเยอะเหลือเกินนะครับพี่น้อง โอ้ยกัดลูกตาผมสองรอบแล้วนะครับ กัดตาผมสองรอบแล้วมดแดงนี่อุ้ยร้ายจริงๆเลย นะครับผมเยอะเยอะมากพี่น้อง นี่ โอ้ขึ้นเต็มเลยนะครับดู นี่ นะครับผมก็ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับเราก็มาช่วย กัน บูรณาฐานไอบูรณฐานนะครับผม บูรณฐานบูรณวัดนะครับก็ ทำความเจริญให้กับวัดนะครับผม นะครับผมก็ ตามนี้เลยนะครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผม นี่ นะครับพี่น้องก็ ไอ้กิ่งกระท้อนหล่นลงมานะครับมันมีรังนกอยู่ด้วยโอ้ยสงสารจัง มีลูกอยู่ข้างในนะครับพี่น้องไม่ได้ตั้งใจนะครับ นี่ เป็นรังอยู่นะครับผมไม่ได้ตั้งใจ จะทำลายเขาเลยนะครับ นี่เดี๋ยวก็ต้องดูแลต้องเลี้ยงเขาแล้วนะครับไหนๆก็ลงมาแล้วนะครับผมลงมากับกิ่งกระท้อนนะครับผมก็โอเคสงสารเขานะครับ สงสารมาก นี่
สองตัว
สองตัวนะครับลูกอยู่ด้านในสองตัว นะครับผมก็จำไหนๆก็ลงมาแล้วจำเป็นต้องเลี้ยงต้องดูแลเขาอีกนะครับผม ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอ้สงสารจังเขาตกลงมา ไม่รู้ว่ามัน มีรังนกอยู่ด้วยนะครับ นี่ โล่งเลย นะครับผมเดี๋ยวเราก็สามารถที่ว่ามุงโรงตัดผมได้แล้วนะครับ นี่ กระเบื้อง นะครับผมก็โอเคนะครับ
ตั้งบามันว่ามันก็ไม่เอาหมดแดงนะ
ก็ช่วยทำความสะอาดต่อนะครับ พี่น้องอู้มดแดงเยอะนะครับ ขึ้นเป็นหัวผมนี่อุ้ยเต็มเลยพี่น้องดู มันขึ้นมานี่
บาก็ไม่ขึ้นอย่างนี้
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
หาเอ้ยหนังตรงนี้มันยังขึ้นเลย
โอ้ยเต็มเลยพี่น้องดู
หนังนี่ยัง
โอ้ไม่ไหวแล้วเยอะเยอะเยอะ
รอลาเดี๋ยวหรอ
นะครับพี่น้องก็โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องส่งปลอกแขนแล้วนะครับ ผมต้องส่งปลอกแขนแดงให้กับสิบเวรคนต่อไปนะครับ ผมวันนี้ผมก็ออกเวรแล้วนะครับโอ้ยมดแดงเยอะดูโอ้ยกัด ดูพี่น้อง นะครับ ก็ ผมต้องออกเวรนะครับ ผมต้อง วันนี้ก็จบภารกิจนะครับ ก็ในกองร้อยในฐานนะครับ ผมก็ วันนี้ก็เป็นการออกทำงาน ต่อนะครับ ผมออกทำงานข้างนอกออกจรยุทธ์กันต่อนะครับ ผม ก็ ในช่วงอยู่ในฐานเราก็ต้องดูแลฐานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็สากกระเบือยันเรือรบนะครับ แต่เมื่ออยู่ข้างนอกนี่คือเราก็งานก็จะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ผมเพราะฉะนั้นนี่คือเราเป็นทหารนะครับ ก็ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่กับผมคลิปต่อไปนะครับ ผมใครที่ว่ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมเพื่อไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ